พี่ปุ๋ยนัดมาต้องนานแล้วมาไม่ถึงสักที หิวแล้วลองชิมขนมจีบดิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขาหนูอยากชิมขนมจีบจังเลยขนมจีบอาเหลียง
ค่ะน้ำจีบอาเหลียง
เป็นเจ้าเก่าของทรงวาดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ้าเก่าเจ้าแรกเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีหมูกับกุ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่
งั้นลองชิมอย่างละ10ลูกก่อนละกันรอพี่เขา
ลองอย่างละ10เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ถูกมากเลยลูกละ4บาท
ถูกแล้วอร่อยเลย
ถูกแล้วดีต้องเจ้านี้นะคะ
จริงๆของเรามันเป็นใบตองนะแต่แบบว่าใบตองโบราณอ่ะใบตองแห้งอ่ะพี่แต่
อ๋อค่ะ อ๋อ
หาลำบากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วช่วงนี้มันห่อขนมเข่งด้วยเนาะยิ่งแพงใหญ่เลย
คนที่ทำส่งเขาก็ไม่ทำ
อ๋อ
คนแก่ก็เสียไปแล้ว
อ๋อค่ะนี่กี่ปีแล้วคะเนี่ยเจ้านี้
ตอนนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จ4รุ่นก็80แล้วค่ะ
ว้าว
อ่าน้ำซุปอยากใส่ไหมคะพี่
อืม ใส่ค่ะอันนี้น้ำส้มใส่นิดนึง
ใส่สองช้อน
พอละค่ะ
ตัวนี้กุ้งก่อน
อ๋อนี่กุ้งใช่ไหมคะ
แล้วก็ตามด้วยหมู
อ๋อโอเค
จะสีขาวหน่อยนะ
อ๋อหมูสีขาว อืมกุ้งจะสีชมพูชมพูหน่อยเนาะ
นี่พี่เติมเองไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะใส่ได้เลยค่ะ ขายทุกวันไหมคะเนี่ย
วันไม่มีวันหยุดเลย
ว้าวขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ต้องเวลานี้เลยค่ะเปิดร้าน10 โมงค่ะ
อ๋อ
ถึงประมาณช่วงหลังที่ปรับเวลาเป็นทุ่มครึ่งอ่ะพี่
อ๋อ
ตั้งแต่ภาวะโควิดมันก็เปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่ใช่
สมัยก่อนจะขายถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวขอไม้เพิ่มได้ไหมคะ20ลูก100เดียว
100
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะคะ นี่นะคะขนมจีบอาเหลียงค่ะมาชิมกันนะคะถูกและดีที่นี่นะคะ ลูกละ4บาทถูกมากอ้าวพี่ปุ๋ยเดี๋ยวก่อนนะอยากทานขนมจีบ
อ้าวอ้วน ได้ได้ได้เอ้ยร้านนี้เขาดัง
หน้าตาน่าทาน อ๋อเหรอพี่ปุ๋ยมาทานแล้วเหรอคะ
นะขนมจีบอาเหลียงเคยเคยอร่อยอร่อย
เนี่ยขนมจีบน่าทานน่าทาน
อืม ดีดีดีโอเค
ก็มี2ไส้ไส้หมูกับไส้กุ้ง
อืม
โอเค เดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยตึกเขาสวยมากเลยพี่ปุ๋ยถนนตรงนี้เรียกว่าถนนทรงวาด
ทรงวาดครับทรงวาด
ชื่อเพราะมากเลย
ใช่ ค่ะ
สีขาวไส้หมูสีชมพูชมพูหน่อยไส้กุ้ง
โอ้
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อันนี้ไส้กุ้งนะคะ
มันเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิม โอเค
อร่อยค่ะ
โอเคเลย
ไม่แพงด้วยอ่ะ
อืม แนะนำครับ
ขนมจีบอาเหลียงนะคะ ปากซอยทรงวาดค่ะถนนทรงวาดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับสวัสดีวันตรุษจีนนะครับ
ค่ะของเราคือรายการ
คู่หูพาชิลนะครับ
วันนี้เราจะไปชิลที่ไหนดีคะ
ถนนทรงวาดนี่ครับถนนทรงวาด
อ๋อข้างหลังนี้
และก่อนที่เราจะ ไปถนนทรงวาดเนี่ย เราต้องเติมพลังก่อน
จริงจริงจริงต้องมีออเดิร์ฟนิด
เพราะว่าใช่ก็คือเราจะพาไปก๋วยจั๊บ ถังไม้นะครับ เป็นที่ลับนิดหนึ่ง chic chic cool cool เดี๋ยวเราไปทานกันเลยกันนะครับ ก่อนที่เราจะ
พี่
ทัวร์ ถนนทรงวาดเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ปากซอยทรงวาดใช่ไหม
ใช่เราออเดิร์ฟด้วยขนมจีบไปแล้ว
ใช่ตอนนี้ปัญหาคือว่า เราจะต้องเติมพลังก่อน
อ๋อ
พลังงานเนี่ยตอนนี้พลังงาน มันก็คือก๋วยจั๊บถังไม้นะครับก๋วยจั๊บถังไม้เนี่ยเขา
ว้าว หน้าทางน่าจะเก่าแก่นะ
ขายมา 60 กว่าปีแล้วเป็นรุ่นที่3แล้ว
ว้าว โอ้โห
แต่ว่ามันจะอยู่ในซอยลับๆหน่อยนึง
อ๋อเหรอคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่หน้าปากซอยนะครับ
ปากซอยนี้เหรอคะพี่ปุ๋ย
ครับหน้าปากซอยเนี่ย
อ๋อ
นะครับ ตอนนี้เขาย้ายเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองไป ชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ
โอเค นี่เหรอคะซอยอันนี้เก่ง
ใช่อันนี้เกียงสมัยก่อนเขาขายข้างนอกไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาย้ายเข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ก็เดินเข้าไปนิดเดียวเอง
เดินเข้าไปข้างในนิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองไปเติมพลังกันดูใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วฮะ
อ๋อ
เขาเข้ามาเปิดตรง
เขาเปิดทุกวันไหมคะพี่
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์
ใช่จันทร์ถึงศุกร์
เสาร์อาทิตย์มาก็อดเนาะต้องมาวันธรรมดา
ไม่ ใช่วันธรรมดา
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ถึงแล้วถึงแล้วโอเค
ก๋วยจั๊บถังไม้
อันนี้คือหมูกรอบนะครับ
ใช่นี่คือหมูกรอบหน้าตาน่าทาน
อัน
นี่คือถังไม้ ถังไม้ที่ใส่เส้นก๋วยจั๊บนะพี่ใช่ไหมพี่ปุ๋ย
ใช่ใช่
พี่ทำคนเดียวเหรอคะเนี่ย
อ๋ออีกคนนึงไปส่งของครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วจ้าก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
มาแล้วมาแล้วก๋วยจั๊บ
ว้าวกลิ่นหอมจังเลย
คือเขาหอมพริกไทยมากเลย
อืม
พริกไทย คือเขาไม่ใช่เป็นแบบ น้ำที่ เรียกอะไร
ไม่ใช่น้ำข้น
น้ำข้น น้ำใสนะแต่อันนี้เป็นคล้ายๆแบบ
กึ่งกึ่งเหรอ
กึ่งใสกึ่งข้น
อืม อืม พริกไทยขึ้นจมูก
ฉุนเนี่ยฉุนพริกไทย
<laughs> เขาบอกว่าหมูกรอบที่นี่อร่อยมากดังนั้นเราต้องลิ้มลองดูจากหมูกรอบสักหน่อย อืม
เป็นคนชอบพริกไทยนะเนี่ย
อืมหมูกรอบอร่อยพี่ปุ๋ย
อร่อยนะ
อืม
แนะนำไม่ผิดหวังเติมพลัง
ข้างในเขาก็ไม่คาวนุ่มด้วย
นะ
อืม เป็นไงคะ
นุ่มมากเนื้อนุ่มมาก
เนาะ อร่อยอร่อยอร่อย
เส้นดีนะ
เส้นนุ่ม
ไม่เละไม่เละ อืม ยาว
เป็นไงคะ
โดนโดน
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไหม
อิ่มอิ่มเป็นไงล่ะอ้วนอ้วนอร่อยไหมล่ะ
อิ่มอ่ะ อร่อยอิ่มอร่อย
บอกแล้วร้านเนี้ยเขา
ทั้งออเดิร์ฟขนมจีบทั้งก๋วยจั๊บถังไม้
อร่อย ใช่
แล้วมันมีอะไรอร่อยอร่อยอีกป่ะคะเนี่ย
โอ้ยเยอะเลยเส้นนี้นะ
อ๋อ
ทรงวาดเนี่ย ถนนเนี่ย
พี่เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่เข้าใจคำว่าทรงวาดทรงวาดนี่ชื่อแบบ
อืม
ดูแบบไพเราะน่าจะแบบมีความหมายหรือว่ามีอะไรสำคัญสักอย่างนึงนะสำหรับถนนเส้นเนี้ย
อืม อ๋อถนนทรงวาดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทรงวาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสำเพ็งนะ
อ๋อ
เป็นส่วนหนึ่งของสำเพ็ง
แล้วชื่อทรงวาดนี่มาจากไหนยังไงอ่ะพี่ปุ๋ยพอจะทราบ เบื้องหลังไหม
นี่เป็นอย่างนี้เลยสมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่สมัยร.5เนี่ย
รัชกาลที่ห้า
มัน รัชกาลที่5เนี่ยก็คือจะมีถนนเส้นแรกเลยของประเทศไทยก็คือถนนวานิชหนึ่งนะ
อ๋อที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ
ใช่วานิชหนึ่งแล้วก็
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีเส้นที่สองขึ้นมาก็คือถนนเจริญกรุง
อ๋อที่เราไปถ่ายตลาดน้อยกันมา
อ่า ใช่เนี่ยเส้นเจริญกรุงเนี่ยมันก็ลากยาวอ่ะ เขตนอกเมืองอ่ะยันไปนู่นสาธุประดิษฐ์
อืม
นะ แล้วก็
เอ้ยพี่ปุ๋ยเขาจะมีแบบ ธัญพืชเมล็ดพันธุ์ขายเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขายเกี่ยวกับพวก เมล็ดพืชพันธุ์พืชเกษตรพวกข้าวพวกถั่ว
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตรงนี้มันใกล้กับท่าน้ำราชวงศ์
ใช่ ก็นี่ละมาจากที่เล่าให้อ้วนฟังว่า พอมีถนนวานิชหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีถนนเจริญกรุงเส้นที่สองเส้นที่สามก็คือถนนเยาวราชนั่นเอง
อืม อ๋อ
แล้วก็มาเส้นที่สี่ก็คือถนนทรงวาด
อ๋อมันเป็นถนนที่ตัดตรงสำเพ็งออกไป
ใช่ก็คือซ้อนเป็น layer layer แล้วทรงวาดเนี่ย
อ๋อ
ถ้า
เป็นเส้นขนานไปกับสำเพ็งใช่ไหมคะ
ถ้า ถ้าขวามือเราเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าก็คือท่าน้ำราชวงศ์
อ่า
อืม
ที่เป็นถนนทรงวาดเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะคนจีนเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเยอะแออัดแล้วก็นี้มันก็เกิดไฟไหม้สองครั้ง
แออัดมาก อืม อ๋อท่านก็เลยตัดถนน
เป็น เป็นไฟไหม้ใหญ่สองครั้งในเดือนเมษาปี
อืม อ๋อ
2449
อืม
พอนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็ทรงว่าเฮ้ยมันคงไม่ไหวแล้ว
มันแออัดมากเกินไป
แออัดท่านก็แผนที่มากาง แล้วก็ขีดลากยาวเลย
อ๋อ ก็เลยเรียกว่าทรงวาด
ใช่แล้วก็จะ
แล้วระยะทางระหว่างถนนเนี่ยมันประมาณกี่กิโลครับพี่ปุ๋ย
ก็ประมาณ
ไม่ถึง2 โลนะ
กิโลนิดๆพันเมตรพันเมตรพันเมตร
อ๋อไม่ถึง 2โล อ๋อ
นะก็จะเป็นที่มาของคำว่าถนนทรงวาดนะ
อ
ตอืนนี้ถนนทรงวาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ม
<coughs> มันก็มี ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าเป็น โฮสเทลนะ
อ๋อร้านกาแฟ
แล้วก็ ร้านกาแฟ ร้านหนังสืออะไรพวกนี้
อ๋อมีร้านหนังสือด้วย
มีร้านหนังสือด้วยแล้วมี art gallery ด้วย
โอ้โหมีทุกอย่างรวมไปในถนนเส้นนี้เลย
คือเขามี ถนนเส้นนี้มีทุกอย่างแต่ว่าเขาจะอยู่แบบว่าลึกลับลึกลับลึกลับกันหน่อยอะไรอย่างเนี้ย
อืม อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆเส้นนี้จะวันเวย์เพราะว่าถนนมันเส้นเล็ก
แต่เส้นนี้วันเวย์ใช่ไหมคะพี่ปุ๋ย อ๋อ เส้นเล็กอืม
สมัยก่อนเนี่ยเส้นนี้พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีความสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดูร้านนี้สิปิ่นโตโบราณ
ใช่ใช่ สวยสวย
เออ
เป็นพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็จะมาขึ้นที่นี่
อ๋อเพราะเป็นท่าน้ำ
เป็นท่าน้ำสมัยก่อน
เวลาคนจีนค้าขายเขาจะมาทางเรือ
มันยังไม่มีรถทุกอย่างจะมาขึ้นที่นี่แล้วก็
เขามาทางเรืออื ม
กระจายส่งออกไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือร้าน FV เป็นร้านขนมเข้าไหม
ขนมเหรอก็อยากทานนะพี่มันมีขนมผิงด้วยอ่ะ
ใช่ขนมมี เอาเปล่าเข้าเปล่า
เอาชิมหน่อยชิมหน่อย
ไปเข้าไป
ชื่อร้านอะไรนะคะ
FV
อ๋อร้านนี้เก่าแก่แล้วนะ
ใช่ใช่
ไปชิมกันดีกว่า
ไป
สวัสดีค่ะว้าว
สวัสดีครับ
พี่ปุ๋ยน่ารักอ่ะ
ร้านนี้
ปุ๋ยร้านนี้สวยอ่ะแล้วดูแพ็กเกจเขาสิมันเป็นแพ็กเกจสำหรับตรุษจีนจริงๆเลยนะ
น่ารักมาก <laughs>
น่ารักน่ารัก
มีอะไรน่าทานบ้างเอ่ยร้านนี้
หนูว่าน่าทานทุกอย่าง
สวยอ่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
มีกาแฟ
โอ้ร้านเขาเก่าแก่
แก่อะ
อ้วนเป็นไงร้านนี้
นี่นะร้านนี้ก็ชื่อร้าน FV พี่ปุ๋ยรู้ป่ะ
FV
FV ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้อ่ะ
Fruit and Veggie
อ๋อ
ร้านนี้ก็จะมีคอนเซ็ปต์ นำพวกพืชผักพื้นบ้าน
อืม
แล้วก็ผักผลไม้สดๆหรือว่าเป็นวัชพืชที่บางคนไม่ทานแล้วอย่างพี่รู้จักต้นมายาลาบไหม
รู้จัก
ที่เนี่ยเขาทำเป็นชาชื่อชามายาลาบแล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปซึ่งพอทานแล้วก็จะสดชื่นแบบอารมณ์เหมือนกินแบบชาคาโมไมล์ของฝรั่งอะ
อ๋อ อืม อื
แต่ว่าทานเข้าไปแล้วแบบ
ม
นอกจากความหอมความหวานของน้ำผึ้งแล้วมายาลาบเนี่ยก็จะให้ความผ่อนคลายแบบอร่อยพี่ปุ๋ยอร่อย
อ๋อถึงว่าในนี้เนี่ยเมื่อกี้เราไปสั่งกาแฟเขา
ไม่ม
เขาก็บีอกไม่มี
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชผักนะ
พืชผักพวกวัชพืชแล้วก็อย่างเช่นมะม่วงหาวน้ำมะนาวโห
ผลอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบตามฤดูกาลด้วย
อ๋อ ใช
แล้วก็จะมี
่
เป็นพวกน้ำผักผลไม้พวกนี้ทานกับขนมไทยๆอย่างเช่นกลีบลำดวน
อื ม อืม
หรือไม่ก็เป็นอาหารอย่างเช่นพวก ช่อม่วง
อ๋อ
แล้วก็ยำส้มโอ
ก็คือพูดง่ายสรุปแล้วร้านเนี้ยถ้ามาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ
อะไรอย่างเงี้ย
พืชผักผลไม้น้ำผลไม้
พืชผักใช่ ใช่ใช่ใช่
เหล้าเบียร์ไม่มีกาแฟไม่มี
ใช่ไทยซึ่งหาทานยาก
ขนมไทยๆ โอเค
ใช่เป็น fruit and veggie
งั้นเดี๋ยว เรา อันเนี้ยพี่เลยสั่งเนี่ย
อันนี้อะไรพี่สีเขียว
ฝรั่งน้ำฝรั่งสด
อ๋อฝรั่งพื้นบ้าน
ตอนนี้ตอนนี้เราก็นึกว่าเอ้ยฝรั่งสดก็เหมือนกับที่ขายแล้วจืดๆแต่เขาบอกอันเนี้ยเข้มข้นเดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นไงนะ
อ่า อ๋อ
อื้อหือได้กลิ่นเลยนะนี่ขนาดยังไม่ได้จะกินเลยได้กลิ่นขึ้นมาเลยของฝรั่งอ่ะ
อืม เป็นไงคะ
โอ้ย
เข้มข้น
บึกเลย
อื
ได้เลยถ้าใครชอบเกี่ยวกับผลไม้
ม อ่าอ่า
แนะนำร้านนี้แล้วของอ้วนอ่ะของอ้วนอ่ะ
พี่ของหนูนะ
น่า
เป็นไอศครีม
อื
ส้มโชกุน
ม
หน้าตาน่าทานนะ
อืม
นะ
คือส้มส้มส้มจริงกับส้มแป๊ดเลยนะ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวจะตักให้ดู
จะจะเลยอ่ะ
พี่ดูสีก็สีส้มเขานะเขาจะแกะอย่างดีเห็นไหมดูแล้วน่าทาน
อื ม เปรี้ยวปาก
<laughs> ขอชิมกันนะ หวานมาก
<laughs> หวานฮะ
พี่ดูไอศครีมเขาสิเป็นเกล็ดเลย
อืม
อืม เปรี้ยวๆหวานๆ
นะ
เดินมาร้อนๆนี่สดชื่นเลยค่ะ
สดชื่น
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้ขอนำเหนอนำเหนอ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราคงทานขนมไม่ไหวแล้วเนาะ
รสชาติ ฝรั่งเต็มเต็มเลยนะฝรั่งเต็มเต็ม
พี่รู้ไหมว่าที่เนี่ยเขาจะมีเป็นสถาปัตยกรรม ซึ่งสถาปัตยกรรมไทยเราก็มองหลายๆรูปแบบนะแต่อันเนี้ยมันเป็นบ้าน
อื
จากอีสานเขาเอามาตั้งไว้ที่นี่เลยที่ถนนทรงวาดใช่ซึ่งจริงๆแล้วพวกไม้เก่าแก่พวกนี้จะมีอยู่ที่นี่อยู่แล้วแต่เขาก็
ม คือเอาไม้มาเลยนะอืม อืม
พยายามดึงสถาปัตย์พวกนี้ขึ้นมาแล้วพี่ดูทุกอย่างอย่างผนังเนี่ยเป็นลักษณะสาร เขาเรียกว่าคุก
อืม
ซึ่งแบบ พอเราเดินไปนี้เรารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เหมือนเป็นถนนทรงวาดซึ่งเป็นถนนคนจีนสำเพ็งเจียวจ้าวเจียวจ้าวนะแต่ตรงนี้สงบนั่งสบายแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็มันมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวจาก
อืม อืม
FV เนี่ยเราพักเหนื่อยกันละไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเราจะเดินผ่านร้านอีกาแต่เราไม่เข้านะ
อีกาขายอะไรอ่ะ
เป็น mix and match ของ อาหาร
อ๋อหนูเคยอ่านเขาจะนำอาหารที่แบบมาจากแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอส่วนผสมแต่ละอำเภอ่
ดังร้านนี้ดัง ใช
มากองไว้ที่นี่เลยมายกไว้ที่นี่เลย
ใช่ แต่เราจะผ่านร้านอีกาแล้วเราก็จะไปโรงเรียนเผยอิง หลังจากที่เรา ออกมาจาก
FV
FV แล้วแล้วก็เดินมา
พี่นี่ไงอีกา
แล้วก็จะเจอร้านอีกา
อ๋อนี่ไง
ร้านอีกา
นี่ไง
อ้วนรู้ไหมร้านอีกาเนี่ยเขาขายอะไร
ขายอาหารสิ
เป็นอาหาร
ใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีวัตถุดิบของแต่ละที่อย่างเช่นลำพูนราชบุรี
ใช่
มีทุกที่เลยมารวมไว้ที่นี่
ใช่
ว้าว น่าทานทุกอย่างเลยพี่ปุ๋ย
ใช่ใช่เราก็จะผ่านร้านอีกาไปนะ
โรงเรียนเผยอิง เคยได้ยินชื่ออย่างเดียวไม่เคยมา
ใช่ เรียนเผยอิงอันนี้
โรงเรียนของคนจีนแต้จิ๋ว
คือสมัยก่อนเนี่ยเป็นศาลเจ้า
อ๋อ
เล่าปู่เท่ากง สมัยก่อนเนี่ยจะเหยียบอยู่ไปข้างใน
อืม อ๋อ
นะแล้วตอนหลังเนี่ย ก็เหยียบออกมาแล้วก็สร้างโรงเรียน ซึ่งเล่าปู่เท่ากงเนี่ยก็เป็นคนจีนที่
อ๋อ
ผืนแผ่นดินใหญ่อะ
อ๋อแบบ
ที่อพยพมา
มาจากซัวเถานั่งเรือมาเลย
ใช่แต่ว่าเขาเป็นคนแต้จิ๋วนะเป็นคนแต้จิ๋วแล้วสร้างนะก็200
เออ เออเออเออ
ปีแล้วส่วนโรงเรียนเนี่ยก็ประมาณ100
อ๋อ
กว่าปี
โอ้โห
ตั้งแต่สมัยร.5 พูดง่ายๆ
อืม
แล้ววัดเนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะ
อ
ปัจจุบันืได้รับรางวัลนะปี
ม
2565 เนี่ย ได้รับรางวัลเกี่ยวกับว่าความสะอาด
รางวัลอะไรคะ อ๋อ
ศิลปะ ซึ่งโรงเรียนเผยอิงเนี่ย
อืม
อ้วนรู้ไหม ว่าปัจจุบันเนี้ยคนที่ดังๆอ่ะ เขามาเรียนที่นี่กันเป็นพวกเจ้าสัวใช่ใช่
เขาจบจากที่นี่ใช่ อย่างเช่นคุณเทียม โชควัฒนาคุณเจริญ
ใช่ โอ้โหดังๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ
โอเค เราจะเข้าไปไหม
เข้าไปดูนิดนึงดีกว่า เพราะว่าเป็นศาลเจ้าแล้วก็ไป
ได้ได้
ไหว้ท่านนิดนึง
ได้ครับ อ๋ออ้วน
ไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราออกจากเราปู่เท่ากงเนี่ยแล้วนะศาลเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเรา
อ่าอ่า
ก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
นะ เราก็จะไป ที่มัสยิดไง
อ๋อ คน ที่เป็นทรงไม่ได้เป็นทรงโดมนะ
มัสยิด
ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับ หลวงชา
อืม
อ้วนนี่เราถึงแล้ว
นี่เหรอมัสยิดหลวงโกชา
มัส ยิดหลวงโกชาใช่ มัสยิดเนี่ยนะ สร้างตั้งแต่สมัยร.5
รัชกาลที่5เหมือนกัน
ใช่
อ๋อ เอ๊ะแต่ทรงมัสยิดไม่ได้เป็นทรงโดมเนาะที่เนี่ยเนาะ
แปลกไหม
ใช่ปุ๋ยนี่ไงมัสยิดตรงนี้ไม่ได้เป็นทรงโดมนะพี่มันจะเป็นมัสยิดสไตล์ยุโรป
ครับ ใช่ มัสยิดเนี่ยเป็นของหลวงโกชาอิสหากนะ
อ๋อ ที่ท่านมาเป็น
ซึ่ง คือหลวงโกชาอิสหากเนี่ยก็คือเป็นบุตรของพ่อค้าไซบุรี
อ๋อ มาทำมาหากินที่นี่
ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วข้างหลังตรงนั้นน่ะอ้วนเห็นไหม
อ่าอุโด
เป็นที่เป็นอุโบก็คือคล้ายๆที่ฝังศพ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือใช้ถมไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆพอเต็มแล้วก็ถมเต็มแล้วก็ถมื
อื ม อ ม
โอเค
แต่สวยนะ
สวย
นี่คือ
เป็นร้านไอศกรีม
พิเศษเนี่ยอ๋อเกาลัดหิมะ
ใช่พิเศษก็คือเป็นแล้วก็
เออหน้าตาน่าทานอะแต่อิ่มแล้วอ่ะ
คือเราจะมาแนะนำ
อ๋อ
ว่าแต่ละร้านเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ๋ออันนี้คือ
แล้วก็ อันนี้เป็นที่พัก
พิเศษ
ใช่พิเศษแล้วเป็นร้านกาแฟด้วยนะ
พิเศษ อ๋อ
แต่เราจะเดินตรงไปนะครับทะลุถนนทรงวาดเหมือนเดิม
เดินไปที่ไหนต่อคะ
ก็เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวเราไป art gallery เลย
อ๋อเขาเปิดให้เข้าไปด้วย
ได้
เสียตังค์ป่ะ
ไม่เสียละ art gallery ไม่เสียตังค์นะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ไง Play Art House
ใช่ Play Art House ก็เป็นแกลเลอรี่นะของคุณอุ๋
อ๋อ
ยเขา
อ๋อ
อันนี้เข้าฟรีนะครับไม่เสียเงิน
อ๋อว้าว
สวยไหม
สวยอ่ะ อ๋อ
อ้วนก็คืออันนี้เป็น
อืม
art gallery นะครับของคุณอุ๋ยนะครับ
ใช่ใช่ เหมือนกับเป็นรองเท้าไหมคะพี่ปุ๋ย
ก็คือพูดง่ายคุณอุ๋ยเนี่ยเขาเป็นรุ่นที่3แล้ว ของครอบครัว
อ๋อเหรอ
แล้วก็ปล่อยไว้เขาก็เลยเอามาทำเพราะคุณอุ๋ยเนี่ยก็ชอบศิลปะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็รองเท้ายางเนี่ยเป็นรองเท้าแตะเนี่ยเป็นรองเท้าแตะทั้งหมดเลย
เออเออจับดูว่ามันเป็นรองเท้านะ
ใช่เป็นรองเท้าแตะแล้วเป็นเศษอะเศษเขาก็มาทำเป็นประกอบ
อ๋อ มาประกอบกันเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ แล้วที่ art gallery เนี่ยก็คือเขาจะเดือนละครั้งเขาก็จะเปลี่ยนทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ใช่เดือนละครั้งเขาเปลี่ยนทีหนึ่งแล้วก็จะมีศิลปิน ดังๆอ่ะมาเอารูปมาวาง
อืม อ๋อ
แล้วก็มีคนมาซื้อด้วย
อันนี้มันที่หยอดยางตาเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขาเข้าใจทำนะ
เออ ใช่ใช่ใช่จะนึกถึงเลยว่าเวลาเราล้างตาเราต้องใช้ถ้วยแบบนี้เนาะ
เข้าใจทำ ใช่ใช่นี่แหละถึงว่าเนี่ยถ้ามาที่ถนนทรงวาดเนี่ย
เออ มันก็คือศิลปะเออ
มันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่ไทยจีนอินเดีย
ทุกอย่าง เออ
ผสมผสานกันได้แบบกลมกลืนแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่ของคนที่อยู่บนถนนทรงวาดเนี่ยพยายามสร้างทรงวาดวาดใหม่อะ
อืม อืม อืม
เนาะรู้สึกอารมณ์ว่าเป็นประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ สวยอะนะเขาเข้าใจทำ
อืม ถ้าพี่ปุ๋ยไม่ชวนมาที่นี่นะจะไม่รู้จักเลยว่าจะมี art gallery แบบนี้
ใช่
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นด้วยว่าเวลาที่เขา reborn จากแบบเศษรองเท้าเนี่ย พอมาทำแล้วมันก็เป็นอะไรที่เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งเออใช่แล้วสีสันหรือดีไซน์เขาแบบ
เข้าใจทำนะเข้าใจทำนะ
เออแบบเนาะเป็นความรู้ใหม่
เนี่ยแล้วก็ที่นี่ก็เข้าฟรีนะ ไม่เสียเงิน
อ๋อ
ไม่เสียเงินก็เปิด
อืม
11 โมงถึงจันทร์เหลืองคารเนี่ยปิด
เปิดทุก อ๋อ
แล้วก็เปิดพุธถึงอาทิตย์
อ๋อ
11 โมงถ้าวันธรรมดาเนี่ย 11 โมง
เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะเนาะ
ถึง 4 โมงเย็น
อ๋อ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ถึง 6 โมงเย็น
อ๋อก็ late ไปนิดนึงคนเข้าเยอะอืมพี่ดูสิสาย
เนี่ย หูรองเท้า
สายรองเท้าอ่ะหูรองเท้าอ่ะ
เออเข้าใจทำ
แต่ว่าพอมาจัดแต่งเป็นอาร์ตแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ดูแล้วมันก็แปลกแล้วมันก็มีแบบดีไซน์เป็นของเขาลวดสีสันเขาก็น่า
เราอยากจะ บูมให้ถนนทรงวาดเนี่ยมันดังเหมือนตลาดน้อยไง
ใช่ใช่
เพราะผมไปถ่ายทำตลาดน้อยมาแล้วก็มาดูก็เลยชอบก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะมาทำ
คลิปนั้นดีนะคลิปนั้น
ดีดี
ดีนะผมก็
โอ้ขอบคุณ
เออ
ชอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อืม
ถ้ามีอะไรอยากให้มาถ่ายหรือให้นำเสนอนี่บอกได้เลยนะคะมาถ่ายแล้วก็ลงให้ได้เพราะว่า
อืม อืม
เข้าใจว่าตรงนี้คนยังไม่รู้จักเยอะแล้วอย่างอ้วนเองเนี่ยเพิ่งมาครั้งในครั้งแรกแล้วก็มาแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรหลากหลายร้านอาหารก็เยอะคาเฟ่ก็เยอะแล้วแบบอย่าง art gallery อย่างเงี้ย
ครับ
หายากมาก
หายาก
ใช่ใช่ก็เราก็มีกลุ่มอยู่ชื่อกลุ่ม Made in ทรงวาด
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะรวมตัวกันก็พวกธุรกิจร้านค้าใหม่ๆที่มาเปิด
อืม
ก็มีทำกิจกรรมร่วมกันอย่างไอ
ครับ
อันที่ดูของคุณน็อตโตอันนั้นจะเป็นช่วง ส่งวันวีค เราก็
อืม
อ๋อ
จะมีทำแพ็กเกจให้คนมาซื้อแพ็กเกจ
อืม อ๋อ
แล้วก็ ไปใช้ที่ตามร้านต่างๆ
อ๋อ อ๋อแล้วหลังจากนี้จะมีอีเวนต์อะไรอีกไหมเผื่อจะได้เผื่อนำเสนอให้ในคลิป
กำลังคิดอยู่ครับกำลัง
อ๋อ
อ๋อ
คิดอยู่เดี๋ยวถ้ามีก็จะแจ้งเข้าไปในเพจติดตามในเพจได้เรา
ได้
ครับ
มีเพจของ Made in ทรงวาดอยู่ใน Facebook แล้วก็ IG ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ติดตามได้
ได้ครับขอบคุณ
ได้
มีอะไรครับ
มากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับอืม
อ๋อพี่ปุ๋ยเขาจะแล้วเมื่อกี้เราเดินมาจาก ถนนทรงวาดเราถ้าเราขับรถมาเราตรงเข้าไปจนสุดทางขวามือที่เราไปถ่ายรูปช้างแล้วน่ะก็จะมีที่จอดรถ
ใช่ ใช่
เอาเราก็เดินย้อนเข้ามาเที่ยวบนถนนทรงวาดนี่ได้ตลอดทั้งเส้นเลย
ใช่ตอนนี้ว่าเราเนี่ยจะมา ทานกาแฟกันที่นี่ไง
ทานอีกแล้วเหรอทำไมของกินที่นี่มันเยอะขนาดนี้
ทานสิต้องทาน วิวมันสวย
นี่คืออะไรวูดบรูค
วูดบลูเป็นที่พักโฮสเทลด้วยเป็นร้านกาแฟด้วย ร้านกาแฟจะอยู่
อ๋ออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
ร้านกาแฟอยู่ชั้น2นะครับ
ไปเลยค่ะ
เป็นไง
มีที่ทำเล็บด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
แถว เก่าๆแบบเปลี่ยนเป็นโฮสเทลแบบนี้นี่สุดยอด
เนี่ยคาเฟ่บาร์
ป่ะ
วูดบลู
วูดบรูค
วูดบลุก
ว้าวมีทุกอย่าง
ใช่โอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอเค
เราก็มาดูวิวด้วยไงกินกาแฟแล้วดูวิวด้วย
อ๋อริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ ลำบากนิดหน่อย
อันนี้เป็นส่วนของโฮสเทลนะพี่ปุ๋ย
เป็นไง
เป็น Riverfront
เป็นไงบรรยากาศ ร่มเย็นสดชื่น
พี่ปุ๋ยมาถ่ายข้างหลังกัน
ได้ครับสวัสดีครับ ครับ
อ๋อเหรอคะถ่ายบานนี้ได้ไหม
คอฟฟี่อยู่ด้านใน
อ๋อเหรอ
อันนี้กับ แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เหรอ
อันนี้
อ๋อเรานำแอลกอฮอล์เนาะ
ครับ
เราไปข้างใน
โซดา หรือว่าเปลี่ยนเป็นส้มยูสุโซดาก็ได้นะคะ
อ้วนเอาอะไรอ้วน
พี่ปุ๋ยเอาก่อนเลย
พอนี่แล้วกัน
ตัว Lady Blue นะคะ
เลดี้บุ๊ก
ตัวนี้จะเป็นโกโก้ผสม black โกโก้ค่ะทำเป็น sticky แล้วก็เป็นนมกับอัญชัน
ลองอันนี้ดีกว่าค่ะแปลกดี
เอาตัว Lady Blue อีกหนึ่งนะคะ
ครับเป็นสองอ้วน
ค่ะ
หลังจากที่เราเดินจากถนนทรงวาดมาหมดแล้ว
อืม
จนมาถึงที่เนี่ย
วูดบลุก
บุ๊ก
อืม
บอกเลยได้เลยว่ากาแฟอร่อยมาก แบบชื่นใจเลยจากร้อนๆมานี่แบบ สว่างไสว นะครับแล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็คือ ทรงวาดเนี่ย ที่เราผ่านๆมาเนี่ยอ้วนเห็นอะไรไหม
จริงๆแล้วนะมองว่าทรงวาดเนี่ยนะมันเป็นถนน เส้นหนึ่งไม่ได้ยาวมากแต่ระหว่างเส้นทั้งเส้นสายของเขาเนี่ยมันเหมือนกับคน รุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นบนถนนทรงวาดนี่นะเขาพยายามวาดถนนเส้นนี้ใหม่
อืม
เพราะว่ามันเป็นการรวมทั้งสถาปัตย์ แล้วก็การเป็นอยู่
อืม
มันผสมผสานกันได้ลงตัว
ใช่
และอย่างบนถนนเส้นนี้มีหมด คนไทย คนวัดไทย วัดจีนโรงเรียนจีน
อืม อืม
ซึ่งมันแบบมีทั้ง
แล้วก็มีอิสลาม
ใช่อิสลามด้วยซึ่งบนถนนเส้นนี้มีหมด
ใช่
ทุกอย่างแต่ว่าเขาสามารถจะอยู่กันได้แบบกลมกลืน
อืม
แล้วก็ผสมผสานกันซึ่งมันอยู่ในโลกปัจจุบันซึ่ง ถ้าเราไม่ได้มาเดินบนถนนทรงวาดเส้นนี้เราจะไม่รู้จักเลยว่าถนนเส้นนี้
ครับ
เขาวาดใหม่จริงๆวาดด้วยคนรุ่นใหม่ที่เกิดบนถนนเส้นเก่าเส้นนี้
อืม อืมอืมใช่ใช่แบบชอบเลยนะที่มาจากอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกับคุณอุ๋ยอ่ะ
แต่เรายังเดินไม่หมดเลยนะพี่ปุ๋ยเนาะ
โอ้ยทรงวาดบอกได้เลยครับยังเหลืออีกหลายร้านมากไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ
ใช่ ร้านไอติมเกาลัด
ใช่ซึ่งเราเนี่ยผ่าน นะครับผ่านมาแต่ว่า ถ้า EP ที่เรามีเวลาเนี่ยเราจะเพิ่มเติมให้อีกนะเกี่ยวกับว่า
ใช่ มาเก็บตก
จ่ายเก็บตก ในส่วนของทรงวาดนะ
ใช่ใช่
ท่านที่มาดูคลิปของเราใช่ไหมมาดูคลิปของเราเนี่ย
อืม ใช่ใช่คู่หูพาชิล
คู่หูพาชิลดูเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วย
ช่วยกดไลค์
กดแชร์นะครับ
แล้วก็
กด
ปักตะไคร้เอ้ยใช่ไหมอ่ะ <laughs>
Subscribe นะครับให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายไปก่อนนะครับทรงวาด
ค่ะบ๊ายบายค่ะทรงวาดมาวาดกันใหม่นะคะ